เท่งน้อย เอนจอยโชว์
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โห วันนี้พบกับอะไรกันเนี่ยเรามาอะไรดูที่ฉลากตรงนี้มาทำไมเนี่ย
เรามาสร้างความบันเทิงกับพี่น้องที่นี่เรามาอาบอบนวด
เราจะมาสร้างความทุกข์หรือเปล่าครับเราเคยมากันหรือเปล่า ครับวันนี้มาที่กรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับครบรอบ ยี่สิบสาม ปีทองนะครับวันนี้
ไม่ใช่ยี่สิบห้าปีคาราบาว
ไม่ใช่ครับวันนี้เท่งน้อย เอนจอยโชว์และลูกๆนะฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่ลูกลูกทีมนะฮะนี่ก็คุณคุณเป็นใครเนี่ย
อะไรครับ
ขึ้นป้ายใช่คุณไหมฮะ
อะไรไหน
ที่หัวโล้นๆอ่ะ
ใช่ครับใช่
จริงหรือเปล่าฮะ
เป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยนะฮะ
เออ
ไหนดูฮะหายยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวก๊อปปี้ยังไม่มาเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อแล้วนี่ก็พี่พีก็มาพี่เล็กก็มาพี่ลี่ก็มานะพี่ลี่ทักทายดังๆหน่อยฮะแต่เสียงไม่เข้า
สวัสดีครับ
โอเค พี่เสี่ยวฮะทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้พาเมียมาด้วยวันนี้ฮะโอ้นิสัยพี่แอดทักทายหน่อยครับ
สวัสดีพี่น้องลูกชาติครับ
ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบสาม ปีของกรุงธนคอมเพล็กซ์นะฮะข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมครับวันนี้รายการเท่งน้อย
ไม่เพราะว่า มันเป็นผ้าม่าน
เอนจอยโชว์นะครับจะนำไปพบสิ่ง ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นและผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับที่นี่อย่าบังกล้องสิครับโอเคครับไปชมช่วงแรกก่อนครับไปเลยครับ
ไหนลองนะจริงหรือ จริงสิ ก็ไม่ได้ด่ามันก็เป่าต่อ
มึงตั้งใจฟังอย่าคตินี่
มันก็เป่าต่อจากมึงอะ
จะเดินทำไมกัน
เดี๋ยวแดกจะเที่ยวอะไรวะ
เออ
เออ
จริงเหรอ
หลายหนแล้ว
นั่นไง
จริงหรือ จริงสิ มันก็ไม่ได้ด่า
มันด่ามึงฟังให้ดีระเบิดโอ้โหอคติปะเนี่ย
จริงหรือ จริงสิ แน่นะ อ๋อแน่สิ อย่ายั่วนะ อย่ายั่วนะกูบอกอย่ายั่ว บอกอย่ายั่วอย่ายั่ว
แล้วกูร้องก็เสียงแห้งเลยเนี่ย ร้องตอนไหน
เอาเหรอ
โอ้ย
เถียงอะไรกันก็ไม่รู้อะครับ
สนุกสนานกันสนุกสนานกันไปเรื่อยไอ้เอาอีกเอาอีกไม่ไปขึ้นมันได้แม่งไปเรื่อย
อะไรนะ อะไรนะ
เปล่า
พอเดี๋ยวเราแบ่งกันเล่นเพราะวันนี้ศิลปินมาเยอะแยะมากมายนะ
ถือว่าเป็นรายการพิเศษคนก็ตั้งใจมาดูคุณ
และโดยเฉพาะซอจันยาสายเกินไปของเรา
สายพรชัย สองเปลี่ยนนามสกุลแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เจ้าของกรุงธนนี่แหละ
ครับ
วันนี้ท่านมากันเยอะมันครบรอบวันเกิดร้านสามยี่สามปี
ยี่สิบสามปีกรุงธนนี่เป็นหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวจับคูปองตอนนี้เลยนะตรงกับโต๊ะไหนรับไปเลยนะ iPad จากทางร้าน
ไอแพดตัวไหนครับ
iPad สอง เครื่องนี้
นี่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะฮะเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยนะครับ
ดีครับ สลับแล้วเมื่อกี้ โทษเอ้ยโทษเพื่อนโทษผู้น่าสงสารโกรธพยานเฝ้ามองไม้เด็ดดอกฟ้า ไม่มองว่าตัวเหมือนกาพระพิมพลาไม่เคียงคู่ โทษเอ้ยโทษสักวันละจะต้องโศกา น้ำตาเมื่อแฟนแล้วเขาไม่พะวง เพื่อนโทษจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงแล้วก็นางแห้งดอก โทษเอ่ยเหลียวมองเห็นสังดูบ้างหรือไม่สาวใด เมื่อเจอหน้าสังตะลึงแลจ้อง ลุมปองแย่งตัวสังทองตกกันโคมครามโทษเอ้ยโทษพนาโทษงามเป็นสังทองคน ด้านมองหัวใจและของแฟนแสนงามโทษจนและเขาก็ดีตามถ้าโทษหน้างามมันดังสังทอง
เปิดไฟสว่างด้วยครับ
พอพอพอ เชิญครับ โอ้เมื่อคืนเพิ่งเจอมาเมาอย่างเงี้ย
เป็นไง
เมื่อคืนนี้เปิดโรงแรมอย่างหรูเลยเจอมาเมาอย่างเงี้ยแหละ
เออ
สั่งเบียร์มาสามลัง
เอาเอามาลาดเหรอ
ขวดแรกลาดเลย
เออ
ขวดสองลาด
ครับ
ขวดสามตีหัวให้สลบเลย เสือกเมาอีชิบหายอ้วกรถแขนด้วย
<laughs>
อ่าจริงๆคนเรามันต้องช่วยเหลือกัน
ใช่
นะฮะอย่างช่วงน้ำท่วมก็เหมือนกันถามว่า บ้านหม่ำท่วมไหม
ท่วมอ่ะ
บ้านหม่ำท่วม
เออ
บ้านเท่งท่วมไหมท่วมบางบัวทองท่วมแน่นอน
ครับ
บ้านส้มเช้งท่วมไหมท่วม
เออ
บ้านผมโชคดีอยู่รังสิตคลองสอง
ไม่
มิด มิดเลยเข้าบ้านทีสามชั่วโมงแม่งต้องเกาะรถทหารแบบซูเปอร์แมนเลย
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ดารารับเชิญมา
ใจ ย้อนหลังไหวไหมครับไหวไหม สุดยอด โอ้ฟ้า ไอ้ที่ ศรัทธา อีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่ง ใจ สู้ ไว้ ไม่ ตก มา สุดท้ายไม่มีเธอ ผมไม่ได้เจอครับ สุดยอดเลย ไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะร้องกันได้ดีขนาดนี้ขอบคุณมากเสียใจมากเลย ครับ ไม่อยากเชื่อเลยผมดีใจมากเลยทุกคนช่วยกันร้องดีมากเลยนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็มาอีกแล้วนะครับเราจะช่วยกันร้องใจ สู้
ตกลงใส่วิกก็ร้องเหมือนเหรอ
นะ
ตกลงใส่วิก
เฮ้ย
แต่นี่เราไม่รู้เลยว่าอันไหนโหน่งอันไหนหัวกะโหลก
อะไร โหน่งที่ไหนอะไอ้เหี้ยมึงมองไม่นี่ก๊อปไหม ก๊อปไหม
อ๋อ
ยี่สิบสามปีกรุงธนคอมเพล็กซ์ เปิดทำไมเนี่ยเออ ดูทรงผมก็รู้แล้วนะฮะ ขอบคุณมากเลยฮะคุณโหน่ง ชะชะช่า
อ่ะย้อน เน่เน่เน่
โอ้ครับผม
อันนี้มีปัญหาเรื่องเงินโทรหาพี่เขา
ครับผมครับผม
กูเคยโทรหาแล้ว
เป็นยังไงฮะ
ก็ก็โทรหาแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยฮะขอบคุณมากโอ้โห
สองพันก็ได้เนี่ย
สองพันก็ได้เลยฮะขอบคุณมากเอาเอาไหนแน่ครับผม เอามีเข็มนึง
พอแล้ว มันเดินไม่ไหวไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยฮะขอบคุณคุณพ่อมาก
โอ้นี่ขนาดเข็ม เข็มเดียวเมียก็หึงแล้ว
ครับผม
ครับ อะไรจ๊ะ เอาเลยพ่อเอาเถอะ
ให้
ช่วงนี้ผมรักครอบครัว
เอาตังค์ให้โหน่งครับแต่เอาลูกให้ผมครับผม
ทำบุญทำบุญทำบุญนะทำบุญไป
ทำบุญครับทำบุญด้วยกันนะครับผม
ถามเจ้าของเลย
ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหน่ง
ปรบมือให้กับผมเลยครับผม ยิ่งใหญ่มาก
เดี๋ยวโหน่งโหน่ง อยากจะถามสักคำ
ว่า
ตัวจริงหรือเปล่าวะ กูชักไม่แน่ใจแล้วคืนนี้
ครับ ตัวจริงตัวจริงยกกล้อง
พี่กระรอกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยังไหวอยู่นะครับพี่
ไหวอยู่ตั๊กแฟนคลับแฟนคลับ
ไหวอยู่
แฟนคลับตั๊กเห็น
โอ้โห เห็นแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่า
ว่า
คุยกับภาคใต้เลยฮะ คืออะไรวะ บึ้มทุกจุด
เอาเอาเอาไม้ไปเลยนะ
ไม่เอาอะไรพูด
อย่า
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
อย่าว่าแต่แขกสงสัยเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะถามว่าใช่ไอ้ตั๊กกับกูเริ่มงงตั้งแต่ไอ้หม่ำเมื่อกี้แล้ว
ถ้าตั๊กตัวจริงต้องเล่าเรื่องผีได้นะฮะ
ไหวจริงๆ ผมชื่อตูนสวัสดีครับผมคือตั๊กบริบูรณ์ไม่ใช่ตูนสวัสดีครับแต่ผมคือตั๊กบริบูรณ์อาจจะไม่มีอิทธิพลเท่าที่ช้างเตาปูนเจอผมทีไรคุณตั๊กก็จะหลงรักตั๊กบริบูรณ์เพราะผมเต้น moonwalk คุณเต้น walk คุณฟังใจไปให้ถึงว่ามีความสุขของผม ดับเบิลยู พี เอ็ม หรือว่าที่คุณก็มาเต็มมาตั้งแต่จำเอาไว้ว่าตั๊กบริบูรณ์ก็มาเต็มมาเต็ม ขอบคุณครับ
อะไรของมันนะ อะไรนะครับ
ฮิปฮอปครับผม
ให้บอกเรื่องนี้คอนเสิร์ตไม่ใช่รายการคนอวดผี คุณจะมาพูดอะไรก็มาพูด
ขอ อะไรครับผมอะไรครับ ยังไม่หายดีฮะ
ต้องเข้าบำบัดอีกแล้ว ถอดวิกได้แล้ว
โอ้ยของจริงของจริงโอ้แม่วันนี้มากันเยอะเลยนะ
ถามว่าเหมือนเสกไหม
เหมือนไหมฮะ
อันนี้ผมยอมรับเลยว่าที่ไปตีสิบเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนสิบกว่าคนยี่สิบคนที่ส่งมาประกวดเสกเนี่ย
ฮะ
คนนี้เหมือนสุดแล้วได้รางวัลมาด้วยจากตีสิบ
แล้ว เล่นจริงด้วยนะฮะ
เล่นจริงด้วยแล้วก็เหมือนเสกด้วยแตกต่างแตกต่างกับเสกนิดนึง
ตรงไหนตรงไหนฮะ
เสกตัวจริงเขามีกิน
ไอ้นี่
ยังไม่มี ขอบคุณพี่แอดด้วยนะ พี่แอดที่ถามจริงไปรวยเลยเนี่ยที่บ้านเลย
โอ้แจกทุกวัน
ครบลายฟันเลย
แจกทุกวัน แจกทุกวัน
ไปแล้วกูเลยนะฮะมาเต็มวงนะฮะ
สาม ไทยนองสามสิบปีคาราบาวนะฮะ
คาราบาวนะครับ
แล้วก็ยังมีสาวปานมาด้วยนะฮะวันนี้
เอาวันนี้มาครบเลยนะ
ครับผม
เอาเสียงตบมือให้กับคาราบาวและสาวปานครับ
ครับผม
ฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปีนะฮะเฮียรี่ดูแน่เลย สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์นิดนึง พี่เล็กกูไม่เท่าไหร่อ่ะ
พี่แอดก็ไม่ว่าอะไร
อะไรฮะ
เทียรี่ไปแดกส้นตีนอะไรมา
เดี๋ยวครับคุณเปิดครับ ของเขาเทียรี่เมฆวัฒนา
แล้วไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ไอ้หน้าเวทนานะฮะ ข้าวปลาไม่กินกินแต่คาราบาวแดงอย่างเดียวนะฮะ
โพกหัวทำไมไม่บอกจุดประสงค์กูว่าเป็นเทียรี่ อย่างนี้กูว่าเป็นได้
กูไม่ได้หน้ามึงไม่สวย
เสียงเหมือนหรือเปล่า
มันต้องเล่นจริงๆมันต้องเล่นจริงๆนี่
เสียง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 เหมือนแบบ
สวัสดีครับพี่เทียรี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่
ตลกพี่ไอ้เตะกีตาร์หลุดเลย เทียรี่หรือเจ้าขุนทองไอ้สัส
ขอบคุณพี่แอดคาราบาวด้วยฮะแล้วก็เล็กแล้วก็เทียรี่นะฮะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เป็นไงครับยี่สิบสามปี
สุดยอดครับ
ยี่สิบสาม ปี
ผ่านไป
พอแล้ว
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
ยี่สิบสาม ปีคาราบาวนะครับเป็น
โอ้ยใช่
ไม่ใช่ ยี่สิบสาม ปีที่กรุงธนคอมเพล็กซ์โอ้โหเป็นสิ่งที่น่าดูแท้ๆอ่างแต่ละอ่างนี่ขาวสดใส
ใช่เหรอ มันคนละส่วนกัน
อ่ะความสนุกก็มีให้ชมกันแล้ววันนี้สำหรับรายการเท่งน้อย เอนจอยโชว์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับติดตามชมรายการนี้ได้ทางสถานีและเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ